กด ready เลยฮะ ถ้าพร้อมแล้ว
เฮ้ย
เราจะไป Enfield ที่ Street House กันนะครับผม add ของเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวใคร
ปิ้นอยู่เฉยๆดิ
เรายังไม่ได้เข้าเลยเนี่ย
ไอ้ปิ้น
พี่จะทำอะไรอะพี่
มาแล้ว
เฮ้ย
ปีนมันมันน่ากลัว
พี่ดูหำ
ไอ้
ตอนมัน
ผมเหรอ
ไม่ใช่กูจะดูปาก
อ๋อ
<laughs>
ผมเห็นพี่ก้มมาผมนึกว่าพี่จะดูหำผม
เออปะ
เอาละขบวนการล่าท้าผีแบบมากันแพ็ค
เชี่ยประตูอยู่ใกล้จ้ะ
สี่นะจังหวะนี้
ไม่รู้บ้านมันอยู่ใกล้รถ
มา
เอากล้องเอากล้องวางไว้ข้างหน้าก่อนก็ได้นะพี่ เดี๋ยวผมเดินหาห้องก่อน
หน้าบ้านอีกปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับห้องนี้ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่
บ้านนี้คือหน้าบ้านอีกปะเนี่ย
ห้องครัวหรือเปล่า ไม่ใช่เหมือนกัน เจอกระดูกก็อย่าลืมบอกเพื่อนๆแล้วก็ ให้ไปถ่ายรูปแล้วก็เก็บมาได้เลยนะครับ เจอกุญแจก็เก็บกุญแจมาด้วยนะครับ
ได้ครับรับทราบครับ อ๋อไม่อยู่อยู่ชั้นสองเปล่า
ไม่แจ้ใน
เปล่ามีชั้นสองเปล่าวะ
มีมีมี มีสามชั้นเลยที่นี่
อ่าโอเคโอเค ห้องนั้นเข้าไปยังอ่ะ ยังแหละ
รู้สึกว่าจะอยู่ชั้นสองหรือเปล่านะ
ชั้นสองแน่ๆเลย ไปไหนแบมมึงไปไหนมึงไปไหนคนเดียวแบม
โอ้ย
ต้องไปชั้นสองกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ลงชั้นล่างก่อนลงใต้ดินก่อน
อุ้ยเชี่ยแล้วนะ เกิดเจออุยจ้าบอด
พุทธเจ้าบอก
เจอเหรอ
ยังยังยัง ไม่มีอะไร
เสียง
nothing in here
อืม
ชั้นสองแหละ
เสียง
ทุกคนเร่งฝีเท้าเข้านะฮะ
อ๋อ
กดชิปเพื่อวิ่งนะฮะ ถึงมันจะดูไม่เหมือนวิ่งก็เถอะ
มันเป็นการเดินที่ปลอมมากเลย
เฮ้ย ผีโยนของเท่าไหร่ครับ
โอ้ชิต
อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่ครับ
สามครับ
อืม
หายถึงห้านะครับ หายถึงห้า ห้องนี้ไม่ใช่ฮะ เดินตามไปได้ไหมว่า เอ้ย ห้องห้องนี้กระดูก ห้องนี้กระดูกมาถ่ายรูปหน่อย แล้วก็เก็บกระดูกไปด้วย
ไปไหนกันวะ
เอ้ยรอพี่ก่อนอย่าเพิ่ง รอเก็บก่อนเอ๊ะ
ทุกคนสติ๊ก
มือมือต้องว่างใช่ปะ
ไม่ต้องว่างพี่
หรือว่า
มันลงก้มลงไปเก็บได้เลย กด E กด E
อ๋อโอเค
เล็งเล็งให้ตรงอ่ะ
ทำไมมันกดไม่ได้เก็บไม่ได้
เอ้ย ตรง ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ทาง ทางเดินเลย
ต้องตรงขนาดไหนเก็บไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวผมไปเก็บให้
เก็บ เออ อ๋อแบมเก็บได้ละแบมเก็บได้ละ
เก็บมาละ
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ทางเดินเลย
ตรงนี้สอง
โปรโตไกด์ปะเนี่ยโยนของใส่หน้าเนี่ย
ทางเดินไหน
ทางเดินเมื่อกี้เลยอ่ะ
ทางเดิน
ตรงนี้เหรอ
มันมีใช่ใช่ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ปะ
ตรงที่ อี เอ็ม เอส ดังอะ
เอ๊ะ
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย มันโซน โซนนี้หมดเลย
พี่วางสมุดไว้นี่เลยนะ
เฮ้ย ตรงตรงนี้ ตรงนี้มีอุยจ้าบอร์ด ตรงนี้มีอุยจ้าบอร์ด
อะไรคืออุ๊ย
ให้วางตรง
อ๋อ
กระดานกระดานเล็กผีพี่
ปกติแล้วมันจะมี
บ้านภาษาบ้านเราก็ผีถ้วยแก้วอะ
ห้องนี้เหรอ วางวางสมุดไว้นี่นะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ไม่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 ใช่ห้องนั้นห้องนี้ ตรงนี้เลย
ตรง
ฮะ
เอาเอาสมุดวางไว้นี่เลยตรงนี้อุณหภูมิต่ำสุด
นี้เหรอ ไม่ไม่เจอยังไม่เจอ fingerprint แฮะ
โอเคเอาสมุดวางไว้แล้วก็สติ๊กไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมลงไปเอาของลงมาเอาไอ้กล้องกับผมคนหนึ่งเนี่ย
ได้ได้ได้พี่เอง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมติดไว้เดี๋ยวผมกล้องไว้ตรงนี้ด้วย
กล้องกล้องอยู่ที่เราตัวหนึ่งนะ
ตรงแก้วเหรอ
เมื่อกี้ใครจะไปหยิบกล้องกับผมอะไม่ได้หยิบมาเหรอ
มีรอย พี่ขอโทษพี่เอง
เนี่ยมีกล้องอยู่กับเราเนี่ย
พี่
ไหนอะเอาพี่พี่หยิบมาแล้ว ไหนอะ
ไหนวะ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงพี่อยู่นี่ไง
อยู่อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้า
พี่พี่หากล้องไม่เจออยู่ไหนวะ
มันขาขาตั้งกล้องอะ
เอ้า
แล้วขาตั้งกล้องหายไปไหนอะ
วางไงวะ
ทำไมเราหาไม่เจออะ
อ้าว
หาอะไรอะพี่
หากล้องเนี่ย
นี่นี่กล้องกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
เย้ย เฮ้ยเฮ้ยรูปตกรูปตก
ทำไม
พี่เอาวางทิ้งไว้ข้างนอก ถ่าย
ทำไม
ตกใครอยู่
ถ่าย
ทำไม
ข้างบนอ่ะ
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับ
ไหนไหนไหน
กูอยู่คนเดียวเนี่ย
ทีมงานฮะทีมงานฮะมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับทีมงานมาแล้วฮะ
ใช่
อ่ะเรียบร้อยถ่ายเรียบร้อย
ตกต่อหน้าต่อตา
โอเคฮะ
ปิดมันวาง
set
วางกล้องยังไงวะ
set up เรียบร้อย ผมวางไปแล้วฮะ
วาง
ไปทุกคน
ไม่มีพี่มีกล้องที่ไม่มีขาอยู่อันนึงไงจะวางไว้บนโต๊ะ
เอาเอ่อพี่พี่เอาไปวางไว้บนโต๊ะมันจะขึ้นใช่ไหมแล้วพี่กดคลิกซ้ายค้างอ่ะมันจะหมุนได้
อุ้ยสี่
ปิ่นปิ่นปิ่นเอ้ยไม่ใช่ตรงปิ่นตรงพี่ตรงพี่ตรงปิ่น
ขึ้น เนี่ย ขึ้นสี่แล้ว
แล้ววางไงต่อ
เสียงเสียงเสียงผีเดินก็กด F ไงกด F วางเลย
เราจะอยู่กับปิ่นเอง
ได้ยัง
ตรงเปล่าวะมันตรงเปล่าวะ
แถวบันไดอ่ะ
แรงแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย
สี่สี่โอเคทุกคนทุกคนกลับรถก่อนมา ตอนนี้เรายังไม่เจอหลักฐานอะไรเลยนะฮะ
เจอกระดูก
โอเค
fingerprint พี่ก็หาไม่เจออะ
ถ้ากล้องถ้ากล้องจะหมดก็ trade trade กล้องได้เลยนะเดี๋ยวไม่พอถ่ายผีกับหลักฐาน
อ่า พี่เหลือสองช็อต
อันนี้เดี๋ยวผมเอา เอา spirit box ไป
อันนี้เป็นต้องการพอดี
เอา spirit box ไป
ใช้
แล้วก็เดี๋ยวผมเอาไม้กางเขนไปด้วย
งั้น พี่ trade กล้องเลยแล้วกันเนาะ
อ่าฮะ
อุ้ยของร่วง
เฮ้ย
อุ้ยของร่วง
เอ้า พี่ว่า poltergeist แน่ๆเลยว่ะ
เออผมก็ว่างั้น
ถ้าไม่ poltergeist ก็สปิริต ของร่วงถ่ายแค่ครั้งเดียวก็พอใช่ปะ
พอพอ
เงียบมากเลยอ่ะ
เออก็เป็ดมีใครถ่ายกระดานอุ้ยจ้าอย่างอะ
ยังพี่ยังไม่ได้ถ่าย
โอเค ใครมี อี เอ็ม เอฟ กับ Finger ไอไฟฉาย ยู วี ก็ตามมาเลยฮะ
<coughs> พี่เอง
สมุดอาจจะเขียนแล้ว
เข้ารถฮะ
เฮ้ยแบม
ก็มันตอบสนองอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอผีอะไปเยอะก็ไม่
อืม
เป็นไม้ลั่น
เสียงอะไรแอดแอดว่ะ
มันหายไปแล้วตรงเนี้ย มันไปอยู่ที่อื่นได้แล้วปิ้นปิ้นอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนกันน่ะ
อยู่ข้างบนแล้วพี่ อยู่อยู่นี่
อยู่ไหน
อยู่
นี่นี่
กันน่ะ
ตรงไหนอ่า
กลัวกลัวกลัวไม่ไหวแล้ว
เอาวางไว้ก็เขียนไว้อย่างเงี้ยแปะไว้ก่อน
ปกติแล้วมันจะอยู่ตามประตูพื้น
อ่าฮะเดี๋ยวผม
เสียงอะไร
เดี๋ยวผมคุยกับผีพี่พี่ออกไปอยู่ตรงโถงใหญ่ก่อน
เปิดน้ำเหรอ
ไม่ไม่ผมผมเปิดสเอ spirit box เนี่ยไอวิทยุอะพี่พี่ไปอยู่ตรงนู้นก่อน
ตรงไหน
ปิ่นปิ่นเข้าห้องนี้ก่อนก็ได้มั้ง
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นข้างหน้าเลยตรงตรงตรงกล้องอะพี่หน้ากล้องอะเดี๋ยวผมคุยกับผี
อ๋อหน้ากล้อง
พิมมี่เตรียมถ่าย
ถ่ายตรงนั้นมันได้เหรอ
ไม่ได้แต่ถ่ายไว้ก่อนอยากเห็นอยากเก็บไว้ดู
<laughs>
Are you here with us? Give us a sign. ผีชื่อว่าอะไรนะพี่
มาเรีย
อ่ะมาเรีย
Maria, are you here with us?
พี่ได้ยินเสียงตีนอ่ะปิ่น
Answer me please. Please.
เออ พี่พี่อยู่กับเรานะ
เรา เราอยู่กับปิ่นเราอยู่กับปิ่นเราเปิดไฟฉายม่วงเฉย
Are you here with us? พี่พี่มาถ่ายมาถ่ายกระดานอุยจ้าหน่อย ถ่ายไปยัง
ๆยัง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 อยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่ถ้าผีไม่ออกเดี๋ยวผมจะ summon ด้วยการเล่นกระดานอุยจ้าแล้ว
แป๊บนึงนะถ่ายก่อนนะโอ้เรียบร้อยถ่ายละ
Active ศูนย์
Are you here with us?
เดี๋ยวงั้น
Give us a sign.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ๊ตมันน่ากลัวมาก แต่ว่าเรายังมีความรู้สึกว่า
Where are you? เฮ้ยไออุยจ้าบอดขยับอุยจ้าบอดขยับ ถ่ายถ่ายรูปหน่อยฮะ ถ่ายรูปหน่อย
ได้เลยได้
อี เอ็ม เอฟเท่าไหร่ครับ อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่ครับ ถ้าถึงห้าบอกด้วยครับ
สอง
เฮ้ยมันเขียนว่าอะไรวะ A เขียนอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทันละ
อ๋อโอเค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 
I R
เอ่อ I R
S
S เขียนว่าอะไรมาบ้างอ่ะ
ไม่รู้ฮะลืมไปแล้วที่อ่านไม่ทัน
กำไม่เอ่อ
What? How old are you?
สอง
เจ็ดสิบปีเงี้ยเนาะหกสิบเลยเหรอ
หกสิบเจ็ด
โอ้โห
เออ
ลองใครมีไฟฉายม่วงลองสั่งลองส่องดูดิว่ามีลายนิ้วมือตรงกระจกตรงประตูตรงอะไรเปล่า
เปิดไฟ
อืมไม่มีพี่ลองส่องตั้งแต่เข้ามาแล้วว่าไม่เจอ
โอ๊ต เรากลัวว่ะโอ๊ต
เสียงใครเปิดประตู
ไม่ใช่เสียงละ
โอ้ห้าห้า
ห้าใช่ปะห้าห้าโอเคโอเค
ห้า
ไปยังไปยังเราอะไปกันยังกลัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
Active สิบ Active สิบ
ผีผีผีล่าผีล่าผีล่า
พี่ละพี่ละหนีหนีหนี
ไปไหนไปไหนอะ
เปิดแอบตู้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 มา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 เร็วเร็วเร็ว
สิบสิบ สิบ
เปิดตู้ไม่ได้
เร็วเร็ว
ยาวเลย
เปิดตู้ไม่ได้พี่เปิดตู้ไม่ได้
ปี
เปิดไฟพี่ปิดไฟปิดไฟปิดไฟอย่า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 ชิดตู้อย่าชิดขอบอย่าชิด
พี่
<coughs> อย่าชิดอย่าชิดข้างหน้าอย่าชิดข้างหน้าอย่า
มือใครโผล่ออกมามือใครโผล่ มีคนมือโผล่มาจากกำแพง
ใครใครมือโผล่กูติดตัวมากกูตัวติด
สิบสิบยาว
เรา เราตาย
เสียงไกลมากเลย
เออพี่ปินแตก
ทำไมไฟฉายเราเปิดอยู่อะเราเรากดทีปิดแล้วนะ
ไม่ไม่ถึงยังไงอ่ะ มัน
ตอนเราโยเมื่อกี้ เราเลื่อนเรา
อ๋อถ้าถ้าพี่ถ้าพี่เลื่อนไปโดนไฟฉายมันจะเปิดอัตโนมัติเลยพี่
ทำไมไฟฉายเราเปิด เอาเหรอ
เหมือนพี่ยังได้ยินเสียงมันอยู่ข้างนอกอยู่เลยอะ
เศร้าอ่ะ
ตายพี่ตายไม่ไม่ใช่หมายถึงพี่ฟีให้พี่ปิ่นเนี่ยตายแล้วกลายเป็นศพมาถ่ายศพหน่อย
ๆแปดแล้วแปด
ใครเปิดประตูพี่
เร็วเนี่ยศพนอนชูไม้ชูมืออยู่
อยู่ท่าสวยอยู่
อี เอ็ม เอฟห้า
เศร้าอ่ะ
ไม่เจอไม่เจอผีเลยอ่ะ
เมื่อกี้
พี่ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเขียนแล้วเขียนแล้ว
คือ
เขียนแล้ว
คือมือเรามัน
อี เอ็ม เอฟห้าเขียนแล้ว
เดินเดินผ่านศพเราคือน่ากลัว
เออพี่ฟีขอขออยู่คนเดียวหน่อย
ปิ้นพี่ไม่ไหวแล้ว
มีมีมันมีไอ้กดออฟปะ
โค้ดเราตายแล้วอ่ะโค้ด
ไม่
โอเคปิ้น พี่เหลือ
Are you here with us?
พี่เหลือถ่ายได้แค่ครั้งเดียวนะ
โอเคพี่ Where are you? เฮ้ยตอบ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 แล้ว
โอเคจบ
ครบครบครบ
แต่จะทำ quest หรือเปล่า
ปิ้นรอพี่ด้วยปิ้นรอพี่ด้วย
อยากทำปะล่ะ
เดี๋ยวแต่
มีผู้ส่องเวอร์ชีวิตไปแล้วอ่ะเราไปดีกว่าอ่าทุกคนกดตัว
อยู่ดีๆก็ตาย
J ขึ้นมานะครับ
โอเค
กดตัว J นะฮะแล้วก็ใส่เข้าไป อี เอ็ม เอฟ level ห้าครับอันแรกส่วนที่สองใส่เป็น Spirit Box นะครับส่วนที่สามใส่เป็น Ghost Writing คำตอบก็คือโอนี้โอ้โหผีตัวนี้ดุซะด้วย แต่นี่ไม่ได้สักอันเลยอะ quest อะ
ภารกิจ
ก็ใช่ไง
โอเคสี่สิบห้าบาทก็โอเคนะคำตอบคือโอนี้จริงๆนะครับผม สุดยอดไปเลยทุกคน